มาทำงานในเมืองนะครับผมตอนนี้ก็ ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝนตกตลอดทางเลยนะครับผมก็ประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับผมเพิ่งมาถึง ก็เดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับผมตอนนี้ ฝนตกปรอยๆทั่วกรุงเทพเลยนะครับผมก็มาจาก ลำลูกกานะครับผมตอนนี้อยู่ที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมซอยยี่สิบหกนะครับผมก็ ถึงปลายทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็รอ เช็คเส้นทางถัดไปนะครับผมก็เดี๋ยวไป กันต่อนะครับผมก็ยังมีเวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมวันนี้รับจ็อบพิเศษในเมืองนะครับผม เว้นจากการเตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัววันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผมสอบวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ